สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาภรณ์พินสาน้อย
ดิฉันนางสาว Rapeepat โนมุทศ วันนี้เราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่ไหนกันล่ะคะ
วันนี้เราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของปราสาทโนนกู่ หรือเมืองโคราคาปุระนั่นเองค่ะ เมืองโคราคาปุระมีสถานที่โบราณกี่แห่งคะ
มีทั้งหมดสามแห่งค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีปราสาทเมืองแขก ปราสาทโนนกู่ แล้วก็ปราสาทเมืองเก่าค่ะ
ค่ะ
ปราสาทโนนกู่ตั้งอยู่ที่บ้านกกอก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
ปราสาทแห่งนี้ได้รับอิทธิพลมาจากกัมพูชา ปราสาทโนนกู่ก่อสร้างในแบบเขมรราวๆพุทธศตวรรษที่สิบห้า
ปราสาทโนนกู่เป็นสถานที่โบราณที่มีขนาดเล็ก ก่อขึ้นด้วยอิฐและหินทราย มีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในปราสาทประกอบไปด้วยปรางหลังเดี่ยวในฐานสูง และปรางประธานสองหลังที่ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว และพบโคนนทะที่อยู่ในท่าหมอบเคารพปราสาทประธาน ที่เป็นที่สถิตของพระศิวะมหาเทพ เชื่อว่าในช่วงแรกมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ ในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้เปลี่ยนเป็นการนับถือศาสนาฮินดู
เออ
สวัสดีค่ะ
เออขอเจริญ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณตาชุ่ม
เออ
ให้คุณตาแนะนำตัว
เออได้เลยคืออย่างนี้ตาเนี่ยเออตาชุ่มอ่านามตระกูลดุ่นสูงเนินเนี่ยนะอยู่บ้านกกอกตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา <coughs> เป็นใกล้ประจำอยู่ที่นี่ถ้าใครอยากได้รู้ข้อมูลแล้วก็เออตาก็ไม่หวงตาก็ถ่ายทอดให้ทุกผู้
เก่าเมืองแขกแล้วก็นนกู่ปราสาทอันไหนสร้างก่อนกันคะ
เอออันนี้นะครับว่า อ้าวตรงนี้ถ้าหากจะพูดเรื่องตรงนี้ตรงนี้ต้องสร้างก่อนครับมาวัฒนธรรมมันอยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้เกิดเรื่องมาที่สองมีวัฒนธรรมมีชุมชนแล้วเมื่อมันเกิดเกิดเจ็บป่วยเออก็สร้างโรงพยาบาลใช่ไหม สร้างโรงพยาบาลยังไม่พออ้าวยังไม่มีที่เผาศพฝังศพเอ้าแต่สร้างเมรุเผาศพอีกก็ทำอย่างนั้นแหละ เป็นนี่โคจร หมุนตามกันไปอย่างนั้น และเป็นแดนประหาร ใครทำในชั่วเมื่อสมัยก่อนทำไม่ดีไม่ได้ก็จับไปประหารต้องงานเผาต้องงานเป็นแดนประหารไปรอบเป็นเมนเป็นเมนเผาศพ ทำหน้าที่อัปมงคล อย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นคล้ายๆอัปมงคลเหมือนกันนั่นแหละไปรอความตาย นะตรงนี้นะทำบุญทำทานทำพิธีกรรมทางศาสนาแต่งงานบวชพราหมณ์รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีและหลายเรื่องเมื่อเจ็บป่วยนะคนไหนเจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลหมอเอามาอยู่ตายก็เอากันไปเผานั่นเองนี่เขาก็ทำวงจรไม่ต่างงามอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะอยู่จุดไหน อืมอ้าวทั้งหมดนะ ไม่ว่าอยู่ในพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซียสร้างมาสมัยก่อนพุทธกาลก่อนประวัติศาสตร์ก่อนศตวรรษทั้งหมด นะ อย่างของกรมศิลป์เนี่ยอยู่ในจังหวัดที่เท่านี้อันหลังนู่น แต่ จังหวัดปีเท่านั้นเท่านี้ ความจริงนี่มันเกิดก่อนพุทธกาลก่อนประวัติศาสตร์ก่อนศตวรรษ
ที่ก่อตั้งปราสาทหินโนนกู่หรือเปล่าคะ
อันนี้มันเริ่มมาจากจาก องค์พระศิวะทั้งหมดนะ องค์พระศิวะเมื่อสมมตินะอาจจะพูดให้ พวกเองฟังง่ายๆเมื่อพระพุทธเอ่อองค์พระศิวะเสด็จสวรรคตแล้วนะ พระเจ้าวรมันจากองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่เจ็ดก็เอ้าต่อตามกันมาทำสร้างตามกันเรื่อยๆนั่นแหละอย่างศาสนากษัตริย์ไทยนั่นแหละนะ สร้างตามกันเรื่อยๆสมมติว่าองค์ที่หนึ่งตายองค์ที่สองก็ทำหน้าที่ต่อไปองค์ที่สามต่อไปที่สี่ต่อไป มันก็เป็นอย่างนี้
อืม
เออมันเป็นวัฏจักร หมุนตามกันไป
ได้มีการจัดแสดงหรือพิธีอะไรไหมคะ
เออเดี๋ยวเฉพาะนี้เมืองแขกนี่นะก็จะจัดแสดงแต่แสงสีเสียงเขาเรียกว่าเออเออประเพณีกินข้าวค่ำเคยได้ยินไหม
ค่ะ
เออก็จัดที่นี่ทุกปี
หมดแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนได้ทราบข้อมูลกันแล้ว ก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ
การใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับปราสาทโนนกู่ แหล่งการศึกษาประวัติศาสตร์ ขอขอบคุณค่ะ